กฎของการใช้ชีวิต ให้มี ความสุข คือ เราไม่จำเป็น ต้องทำให้ทุกคน ถูกใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นเย็นเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พระบูชาครับท้าวเวสสุวรรณครับ สูงเก้านิ้วครับ วัดนางตะเคียนครับ สมุทรสาครครับ ท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ กันพูดผีปีศาจครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะครับ สวยสวยงามงามยามเย็นเย็นเลยครับ หล่อโบราณปิดทองครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยงามงามยามเย็นเย็นเลยครับสองร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆแน่นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่หกครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ ออกเนื้อชินเขียวครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ พิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกโค้ดครับ สี่สี่สองครับ พระกิ่งหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ บูชาสองร้อยบาททุกองค์ครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ จัดไปครับ ทูอินวันครับ แบ่งปันยามเย็นๆครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ สวยงามครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระครูวิสัยโสพลครับ พระอาจารย์ทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระศิวลีครับ เปียกทองคำครับ หรือจะเป็นทองคำครับ เหลืองอลามเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ได้อายุครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ น่าจะเป็นเนื้อผงชานหมากครับ มีสององค์ครับ มาเป็นคู่ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ สองร้อยบาทก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นแหนบครับ วัดธัญวารี จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แหนบเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานตัวออ่างครับ ด้านหลังตัวออ่างครับ ใต้ฐานก้นกึงอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นรุ่นอำเภอครับออำเภอครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ รุ่นออำเภอครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆนวลๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หน้าตาจิ้มลิ้มเลยครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบหกครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพิมพ์เสียนโล้นครับพิมพ์สองหน้าครับ หลวง พ่อเนียมวัดน้อยครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับองค์นี้สวยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบห้าศตวรรษครับ หลังยันครับ สวยครับ พุทธศิลป์สวยงามครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ น่าจะลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่ครับ อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาครับ หลังยันครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ เหรียญสวยสวยงามงามเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ สภาพใช้ครับห่วงขาดครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันมันแน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ มีสององค์ครับมาเป็นคู่ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ รักแดงแดงเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำสวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับหลังรูปเหมือนครับ เนื้อสวยสวยงามงามเลยครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณพระเจ้าห้าพระองค์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระอุปคุตครับ หล่อโบราณครับ ถือดอกบัวครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ สวยอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับสองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ราคาหลักร้อยครับพุทธคุณหลักล้านครับ รายการที่สี่สิบสองครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อแห้งๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ แตกลายงาด้วยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ วัดหัวถนนครับจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อมันๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานยันครับ เนื้อโลหะครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ มีสององค์ครับมาเป็นคู่ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยทุกมุมครับเนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ ไม่แรงไม่แพงครับไม่แซงทางโค้งครับ สองร้อยบาท ก็โดนใจได้ครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมเก่าครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกเสียนบาทครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์ที่สองครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้เก่าครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ สวยจวดจวดยาวยาวยาวไปเลยครับยามเย็นเย็นครับ รายการที่หนึ่งครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ สวยสวยคมคมแน่นแน่นเลยครับ หลังกระดานครับ รายการที่สามครับ เป็นกำแพงภูจีบครับ เนื้อมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ เก่าเก่าเลยครับ เก่าเก่าครับ โคตรเก่าครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามอย่างนี้ครับ เก่าๆอย่างนี้ไม่รักไม่ได้แล้วครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่ครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ วัดแจ้งนอกครับ ปีหนึ่งสองครับ หลังยันครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ หลวงพ่อคูณครับ กูให้มึงรวยครับ รวยแล้วรวยอีกครับ รวยให้เข็ดครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ น่าจะเป็นเหรียญกระไหลทองครับ ปีหนึ่งห้าครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังเป็นยันนูนครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณ หลวงพ่อเต๋ครับ คงทองครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระปั๊มหลวงพ่อจ้อยครับ วัดศรีอุทุมพรครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รูปเหมือนปั๊มครับ ต่อโค้ดตัวนะครับ ตรงสังคติครับ รายการที่สิบครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยครับ หลังยันครับ วัดธรรมศาลาปีศูนย์เจ็ดครับ หลวงพ่อน้อย จังหวัดนครปฐมครับ เมืองส้มโอหวานครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ใต้ฐานเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมด ใจครับ ขอบคุณครับ